สรุปผลมวยศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 ครับเริ่มกันที่คู่เอกครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีเจอกับทางเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงครับ เรทก่อนหน้านะครับลูกนิมิตต่อรองราคายก1นะครับไหลไปน้ำเงิน 5-4 นะครับน้ำเงินต่อ 5-4 หมดยก1ขึ้นยก2ตั้งน้ำเงินต่อ 3-2 5-3 รองครับก่อนจะหมดยกราคาเสมอแดงแล้วก็ข้ามมาแดงเลยครับในยกที่3ครับรูปเกมนะครับลูกนิมิตพยายามจะไล่ขย่มเข่าครับคือเกาะไปติดๆเกาะวงในคือใช้พลังบทรุ่นน้องโอ้โหต้องยอมรับจริงๆครับในวัย36ปีของลูกนิมิตนะครับไล่เบียดวงในส่วนเมืองทรัพย์เองก็ทำได้ดีนะครับในช่วงต้นๆครับพยายามที่จะออกวงนอกสาดแข้งนะครับแล้วก็มีดักสวนเข่าบ้างแต่ลูกนิมิตครับใช้ความเก๋านะครับเบียดเข้าไปตีเข่ามีแข้งเสริมอย่างนี้ครับเบียดบทไปเรื่อยๆครับหมดยก3นะครับราคาเนี่ยอยู่แดง 5-4 ครับข้ามมาที่ลูกนิมิตก่อนยก4นะครับก็จะไล่ไปเรื่อยๆเร่งขึ้นไปเรื่อยๆครับจนราคาแพงครับในยกที่4จบเกมครับลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีชนะคะแนนเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงเปิดหัวคู่แรกในการสรุปผลมวยวันนี้ครับแล้วอีกหนึ่งคู่ครับที่หลายคนจับตามองครับนพเดช ช.5 พยัคฆ์ครับเจอกับทางคอปเตอร์ TBM ยิมครับ ยกที่1นะครับราคาอยู่น้ำเงินครับน้ำเงินต่อประมาณ 2-1 5-2 รองประมาณนี้ครับก่อนยก2ก็ยังตั้งน้ำเงินอยู่นะครับดูว่าคอปเตอร์นี่ก็อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรมากมายครับพยายามเบียดพยายามตีออกอาวุธสลับกันไปสลับกันมานะครับยก3ก็ราคามาเสมอเงินครับเสมอเงินก่อนข้ามมาแดงนะครับแล้วก็เอาแดงต่อ 7-4 รอง2รองเอาแดงต่อ 3-2 7-4 รองแล้วก็เบียดกันไปเบียดกันมาครับคอปเตอร์เองก็ทำได้ดีนะครับออกอาวุธนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับส่วนเจ้าแดงนี่ก็ถอยตั้งรับดักสาดแข้งนะครับใช้ลูกหลักเหลี่ยมอะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อนๆมองคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคู่นี้ครับราคาก็หมดยก3เนี่ยราคาเสมอแดงนะครับเสมอแดงครับแต่ว่ายก4มานะครับยก4ขึ้นมาก็ตั้งเสมอแดง 5-4 รองนะครับมีเสมอแดงแดงต่อ 7-4 ก็เริ่มไหลไปเรื่อยๆนะครับตอนไปปลายยกเนี่ยราคาอยู่แดงประมาณ 6-1 ครับหมดยก4ขึ้นยก5ตั้งแดงต่อ 8-1 รอง10รองครับก็คือน้ำเงินทำมานะผมว่าน้ำเงินทำได้นะแต่ว่าก็ไม่มีผลครับพยายามทำอยู่แต่ว่าราคาก็ยังอยู่แดงแข็งอยู่ประมาณสัก 11-15 รองครับหลังจากนั้นครับก็ไม่มีอะไรครับคอปเตอร์พยายามบุกเข้าหาแต่ว่าจบเกมนะครับนพเดช ช.5 พยัคฆ์ก็ชนะคะแนนคอปเตอร์ TBM ยิมไปได้ครับเพื่อนๆครับ ผลคู่ที่1นะครับยางดำสทเหี่ยวบางแสนครับเจอกับทางหนุ่มสุรินทร์ชองเกตวีนาครับมวยคู่นี้เรทเปิดยางดำต่อ 5-2 ครับรูปเกมก็ไม่มีอะไรครับอยู่ที่แดง 2-1 ในช่วงต้นๆครับยก3นะครับราคามาแข็งๆแล้วก็เสมอเงินครับเสมอเงินเงินต่อ 5-4 ครับทำเหมือนจะได้เสียวนะครับเหมือนจะเสียวแต่ว่าสุดท้ายราคาก็มาอยู่แดงเหมือนเดิมครับไอแดงต่อ 7-4 ครับ หมดยก3นะครับเพื่อนๆครับขึ้นยก4ก็ตั้งแดง 3-2 ครับแดงต่อ 7-4 ครับก่อนจะมาพลิกอีก1ครั้งครับในยกที่4ราคามาเสมอเงินแล้วก็ข้ามมาเงินต่อ 3-2 หลังจากนั้นเงินต่อแพงครับหมดยก4จบเกมครับยางดำสตเหี่ยวบางแสนแพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาไปครับคู่ที่1ก็เร้าใจพอสมควรเลยครับปิดท้ายด้วยเวทเล็กๆครับเมาคลีเล็กนะครับเพชร 40,000 เจอกับทางเพชรภูผาสอวังเสือฝ่ายแดงนี่เคยแพ้มานะครับวันนี้ดูถ้าจะเตรียมการมาแก้มือเป็นอย่างดีเลยยกที่1ก็ไม่ได้ร้องเล่นครับแต่ว่าตั้งแดงไปแล้ว 11-8 ครับยก2อยู่แดง 7-4 ร้อง2รองหลังจากนั้นแดงก็ต่อแพงขึ้นไปเรื่อยๆครับ คือต่อแพงไป 5-1 6-1 ด้วยอาวุธด้วยอะไรต่างๆจบเกมก็เมาคีเล็กเพชร 40,000 ครับชนะคะแนนเพชรภูผาสอวังเสือสรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยนะครับคู่ที่1ยางดำสอตเหี่ยวบางแสนครับแพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาคู่2นพเดชช.5พยัคฆ์ชนะคะแนนคอปเตอร์ TBM ยิมคู่3ลูกนิมิตหนุ่มบางกระดีครับชนะคะแนนเมืองซับนายกวิทย์ทุ่งสงคู่4เมาคลีเล็กเพชร 40,000 ครับชนะคะแนนเพชรภูผาสอวังเสือนี่คือสรุปผลมวยนะครับใครอยากจะดูเป็นคลิปไฮไลท์ก็ลองเข้าไปค้นหาดูในช่องเราได้หรือว่าไปดูลิขสิทธิ์แท้ครับที่ช่อง YouTube ของศึกจ้าวมวยไทยครับใครชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์ครับกดติดตามช่อง YouTube Sor phattanachai เจอกันคลิปต่อไปครับ